ครับ เลขนะครับม เลขเพิ่มเติมม.3 นะครับ ทีนี้ไปเริ่มไปที่บทที่3เลยนะครับ บทที่3มันจะเป็นเรื่องของสมการกำลังสอง สมการกำลังสองนะครับสมการกำลังสองเนี่ยมาดูครับมาดูอาลีพาเข้าไปหาข้างในเลยนะครับ สมการ หลักการของสมการก็คือมันต้องมี ข้างซ้ายและมีข้างขวาโดยตรงกลางคือเท่ากับ แล้วสมการเนี่ยนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย มันมีซ้ายมีขวาแล้วนะอันที่หนึ่งนะสองมันต้องมีตัวแปร อยู่ข้างใน สมการตัวนี้บทนี้มันชื่อสมการกำลังสองเพราะนั้นสิ่งที่มันเป็นตัวแปรอยู่ข้างในมันจึงเป็นตัวแปรที่กำลังสอง ยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น x กำลังสอง เท่ากับ 7x มองจากซ้ายไปขวา มองจากซ้ายไปขวาเลยเราจะพบว่ามี x กำลังสองแล้วมี x กำลังหนึ่งแต่สูงสุดเนี่ยคือ x กำลังสอง ทีนี้ ถ้าโจทย์บอกว่า จงแก้สมการมันจะมีคำสอนที่บอกว่าจงแก้สมการ จงแก้สมการมันก็คือการบอกว่าคุณช่วยไปดูซิว่าไอ้ตัว x ตัวเนี้ยมันควรจะเป็นอะไรถึงจะทำให้สมการเป็นจริง สมมุตินะข้อนี้นะ ถ้า x มันเป็นเลข0 0กำลังสอง7คูณ0 0กำลังสองก็ได้0 7คูณ0ก็ได้0 0ทำให้สมการเป็นจริงเพราะฉะนั้นตอบ x เท่ากับ0นั่นหนึ่งละ แล้วบังเอิญข้อนี้ถ้าบังเอิญรู้อีกตัวหนึ่งเข้ามาถ้า x เป็นเลข7 x เป็นเลข7สมมุตินะก็จะกลายเป็น7กำลังสอง x เป็นเลข7ใช่ไหมก็คือ7คูณกับ x ที่เป็น7 7 7 49 7 7 49โอเคเนี่ยมันเท่ากันจริงเพราะฉะนั้น x จึงตอบ2ค่า ไม่ตัวนี้ก็ไม่0ก็49นี่คือการแก้สมการเพราะฉะนั้นการแก้สมการคือการหาค่า x อ่ะมาดูเลยครับที่หลักการของการแก้สมการที่เป็นกำลังสองหลักการของมันคือต้องจำเลยนะหลักการ ข้อแรก หลักการข้อแรก A แยก ย้าย จดนะ ย้ายทุกอย่าง ไป ข้างซ้าย ให้หมด อันที่หนึ่งนะ A ต่อไป B หนึ่งนะอันที่ A นะอย่างแรกเลยนะครับเอาเป็นข้อหนึ่งดีกว่า หนึ่งนะครับหลักการคือย้ายทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมด ข้อ2แยกตัวประกอบ ขอหลักการแค่2ข้อพอ1ย้ายทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดและ2คือแยกตัวประกอบมาดูกัน ว่ามันจะทำได้ยังไงมาดูโจทย์ข้อที่1ไปข้อครูพาเข้าไปบฟเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่ 3.1 ข้อ 1.1 โจทย์บอกว่า x จงแก้สมการของ x กำลังสอง เท่ากับ 3x หลักการข้อแรกครูบอกว่าให้เอาทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดเพราะนั้น ข้างขวา 3x ก็ย้ายไปข้างซ้ายก็กลายเป็นลบ 3x การย้ายไปดูเหมือนหมดจริงก็หมดแต่จริงๆนั่นแหละการย้ายเชิงบวกลบหมดจริงแต่มันไม่ได้หมดหรอกมันมีศูนย์ค้างอยู่ เรียบร้อยเสร็จข้อ1ผ่านไปย้ายทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดแล้วข้อ2บอกให้ทำไงให้แยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบแบบง่ายที่สุดสำหรับการเห็นอย่างเงี้ย2เทอมคือการดึงตัวร่วมเพราะฉะนั้นกูดึงตัวร่วม x ออกมา มันก็จะเหลือ x ลบ3พอเรียบร้อยเสร็จมันการเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับมี x ตัวหนึ่งไปคูณกับ x ลบ3เลข2ตัว เอามาคูณกัน วงเล็บ2วงเล็บเอามาคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ0เวลาคูณกันแล้วได้0เนี่ยมันตีความได้2อย่างไม่ตัวหน้าเป็น0ก็ตัวหลังเป็น0ถ้าตัวหน้าเป็น0 x ก็ต้องเป็น0นะสิ ถ้าตัวหลังเป็น0ดูดีนะ ถ้าตัวหลังเป็น0มันหมายความว่า x ลบ3ถ้าเป็น0 x มันจึงควรจะเท่ากับ3ย้ายลบ3ไปฝั่งขวา เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยภาพนี้เราจะได้ x 2ค่า คือ0กับ3เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตอบ คือ0กับ3พอแยกตัวประกอบแล้วเราใช้หลักการที่บอกว่า เมื่อแยกตัวประกอบเสร็จแยกประกอบคือการคูณกัน คือการทำให้รูปการคูณ พอคูณกันเสร็จไอตัวนี้และตัวนี้ถ้ามันคูณกันได้0มันตีความได้ว่าไม่ตัวหน้าเป็น0ก็ตัวหลังเป็น0เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเดินเจอ ถ้าเราแยกตัวประกอบสมมตินะมีข้อพิเศษแยกตัวประกอบเสร็จมันได้ x ลบ2คูณกับ x บวก5มีค่าเท่ากับ0ไม่ x ลบ2เป็น0ก็ x บวก5เป็น0ถ้า x ลบ2เป็น0 x ควรจะเป็นเลข2อะสิ ถ้า x บวก5เป็น0 x ควรจะเป็นเลขลบ5เพราะนั้นจึงตอบ แก้สมการแล้วได้ x เท่ากับ2หรือไม่ก็ลบ5ไปดูข้อ2ครับ ข้อ 2 1.2 2x กำลังสองลบ 5x เท่ากับ 0 มี2เทอมข้างหน้าก็มี x ข้างหลังก็มี x เพราะฉะนั้นดึงตัวร่วม x ออกมา ดึงตัวร่วม x ออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวหลังข้างในทั้งสองอันก็คือตัวหน้า 2x กำลังสองดึง x ก็เหลือ 2x ตัวหลังถูกดึง x ก็เหลือ 5เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ถ้าตัวหน้าเป็น 0 x ก็ต้องเท่ากับ 0 ถ้าตัวหลังเป็น 0 ก็ 2x ลบ 5 เท่ากับ 0 ทำต่อ 2x เท่ากับย้าย 5 ไปฝั่งขวา ลบ 5 ไปฝั่งขวาได้บวก 5 2 คูณอยู่กับ x ย้ายข้างเชิงคูณถ้ามันคูณอยู่พอย้ายข้างต้องไปในรูปของการหาร เพราะนั้น x จึงมี2ค่าคือไม่0ก็5ส่วน2เพราะนั้นตอบ x เท่ากับ 0 หรือไม่ก็ เศษ5ส่วน2 answer ผ่านไป ข้อ 1.3 4x บวก 33 เท่ากับ x กำลังสอง บวก 36 หลักการข้อแรกย้ายทุกอย่างไปข้างซ้ายให้หมดเพราะนั้นครูย้าย x กำลังสองย้ายมาฝั่งซ้ายกลายเป็นลบ x กำลังสอง 4x ของเดิมเขียนไป 33 ของเดิมเขียนไป ยังไม่ได้ย้าย 36 มาเพราะนั้นย้ายมาเป็นลบ 36 ฝั่งขวาเป็น 0ทำให้เป็นผลสำเร็จ ลบ x กำลังสองบวก 4x บวก 33 ลบ 36 ได้ลบ 3 เท่ากับ 0 แล้วแยกตัวประกอบ หลักการข้อที่ 1 ของครูก็คือว่าเวลาจะแยกตัวประกอบเนี่ยถ้า x กำลังสอง ตัวกำลังสูงสุดเนี่ยมันเป็นลบติดอยู่เนี่ยครูไม่แนะนำให้รีบแยกตอนนี้ครูแนะนำให้ทำให้มันเป็นบวกก่อนเพราะฉะนั้นเราลบคูณตลอด การลบคูณตลอดนี่ไงครูลบคูณตลอดนะ เอาลบคูณตลอดมันก็จะกลายเป็นจากลบก็จะกลายเป็นบวก จากบวกก็จะกลายเป็นลบ จากลบก็จะกลายเป็นบวก ฝั่งขวาคูณด้วยลบก็ศูนย์เหมือนเดิม พอถึงตรงนี้ปุ๊บต่อไปนี่คือเราแยกตัวประกอบเอง การแยกตัวประกอบเองของตัวนี้ถ้าย้อนกลับไปความรู้ตอนม.2 เนี่ย มันคือการแยกตัวประกอบด้วยตัวเองอย่างง่ายๆ ก็คือ x กำลังสองเกิดจาก x คูณกับ x อะไรคูณกันได้3แล้วรวมกันครูเคยสอนในคลิปที่ครูสอนเรื่องการแยกตัวประกอบอย่างง่ายเป็น2วงเล็บอย่างง่ายอะไรคูณกันได้3แล้วรวมกันได้4ก็คือไม่พ้นคือ3กับ1คูณกันได้3รวมกันได้4แล้วมันจะเป็นเครื่องหมายลบทั้งคู่ เรียบร้อยเสร็จถ้า x ลบ3แต่มันก็เกิดการตีความถ้า x ลบ3เป็น0หรือไม่ก็ x ลบ1เป็น0สรุป x จึงเท่ากับไม่3ก็1ตรงนี้มันงงไหม ไม่งงนะ ทีนี้ตรงนี้สำหรับคนที่มาดูคลิปตรงนี้ที่ครูสอนนะครับเรื่องการแก้สมการกำลังสองตรงนี้ ครูแนะนำว่าไอ้ตรงนี้ครูไม่สอนแล้วนะ จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ที่เป็นแยกเป็น2วงเล็บคูณกันเท่ากับ0เนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ต้องไปทวนเองในคลิปเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับทั้งหมดเลย บทนี้คือบทนี้ชื่อบทว่าการสมการกำลังสอง และมันให้แก้สมการ บทนี้คือสมการกำลังสองมันให้แก้สมการ หลักการข้อหนึ่งคือต้องแยกตัวประกอบ แสดงว่าใครจะทำบทนี้ แล้วแยกตัวประกอบไม่เป็น เขาเรียกว่าภาษาในคำว่าจบบริบูรณ์ไม่จบบริบูรณ์เอวังคือไม่รู้เรื่องแล้วแน่นอนทำไม่ได้แน่นอน จะผ่านบทนี้จะทำบทนี้ได้จะเรียนบทนี้ได้ต้องแยกตัวประกอบเป็น โอเคนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราแยกตัวประกอบเป็นแล้วนะครับข้อ 1.1.2 แยกตัวประกอบด้วยการดึงตัวร่วมข้อ 1.3 แยกตัวประกอบด้วยการทำเป็น2วงเล็บด้วยตนเองอย่างง่าย ทำเป็นข้อ 1.3 นะ ทำเป็น2วงเล็บด้วยตัวเองอย่างง่าย ไปดูครับข้อถัดไป 1.4 x กำลังสองบวก4เท่ากับ3 x กำลังสองบวก4เท่ากับ3อ่ะมาทำการนั่นกัน ย้ายข้าง x กำลังสองบวกอะไรครับ ย้าย3มาฝั่งซ้ายกลายเป็นลบ3ใช่ไหม ก็เป็น x กำลังสองบวก1ใช่ไหมครับเท่ากับ0 x กำลังสองบวก1เนี่ยมีแค่2พจน์ สูตรเราไม่เคยเรียนกำลังสองกับการบวกเราเคยเจอแต่กำลังสองกับการลบ อย่างนี้จะแยกเป็น2วงเล็บได้เป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b แต่ตรงกลางเป็นบวกไม่มีสูตรรองรับ ขณะเดียวกัน มันก็มี x แค่เทอมหน้าเทอมเดียวเทอมหลังไม่มี x เพราะนั้นก็ดึงตัวร่วมไม่ได้ ไม่รู้จะดึงไม่รู้จะแยกตัวประกอบยังไงเอามาดู มาลองย้ายข้างกลับไปฝั่งนู้นดูสิมาลองคิดกันจริงๆ x กำลังสองถ้าย้ายบวกหนึ่งไปฝั่งขวาจะกลายเป็นลบหนึ่ง เลขอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ลบหนึ่ง ยกให้ตายยังไงก็ไม่ได้ลบหนึ่ง ใช่ไหมหาเลขมาเติมหาให้แทบตายยังไงมันยกกำลังสองแล้วมันก็คูณกันเองไม่มีทางติดลบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันคือการหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีคำตอบครับเวลาตอบ ไม่มีคำตอบหลักการจะดูว่าไม่มีคำตอบทำยังไงวิธีการดูก็คือเมื่อเราเดินไปเจอ x ตัวแปรอะไรก็ตามยกกำลังสองถึงแม้ว่าจะมีเลขคูณข้างหน้าก็เหอะเช่น 5x กำลังสอง แล้วไปบวกกับเลขสักตัวหนึ่งอาจจะเป็น109อาจจะเป็นบวกกับ square root 2บวกกับ7โครงสร้างกำลังสองที่ตัวแปรแล้วไปบวกกับตัวเลขแล้วเท่ากับ0ตัวนี้หาค่าไม่ได้จำไว้เลย ข้อ 1.4 นะสตาร์ 1.4 ตัวนี้นะครับคือการ หาค่าไม่ได้ แต่กำลัง3ไม่เกี่ยวนะ กำลัง3กับการบวก5อย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เคยคุยยังไม่พูดถึงนะตรงนี้นะครับยังนะลบทิ้งไปก่อนนะยังไม่พูดถึงนะครับ ไม่เกี่ยวนะเราพูดแค่กำลังสองอย่างเดียวนะครับ ไปถัดไปดูข้อ 1.4 แล้วเราไปดู 1.5 1.5 3x กำลังสองบวก x ลบ2เท่ากับ0บวก x ลบ2เท่ากับ0ตัวนี้จัดข้างสมการนี้แล้วคือข้างขวาเป็น0ย้ายทุกอย่างมาฝั่งซ้ายหมดแล้วเราทำต่อเลยต้องแยกตัวประกอบ ด้วยแพทเทิร์นอย่างเงี้ยถ้าแยกตัวประกอบกำลังสองแล้วมากำลังหนึ่งแล้วก็ตัวเลขไม่มี x อย่างเงี้ยมันจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบด้วยเป็น2วงเล็บ ด้วยตัวเองแต่ด้วยมีเลขสัมประสิทธิ์อยู่ข้างในกำลังสองเป็นเลข3อย่างเงี้ย หลักการที่ครูเคยสอนเขาเรียกว่าแยกตัวประกอบด้วยเป็น2วงเล็บด้วยตัวเองอย่างยากขึ้นมาอีกหน่อย ถ้ากลับไปทวนตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่างยากมาหน่อยก็มีวิธีการก็คือว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้ 3x กำลังสองก็เกิดจาก 3x คูณกับ x แล้ววิ่งมาดูตัวท้าย อะไรคูณกันได้2มันก็ไม่มีมันก็ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่2กับ1ก็1กับ2มาดูกันถ้าเป็น2อย่างนี้1อย่างนี้บรรทัดบน ตัวนี้คูณกันได้2ตัวนี้คูณกันได้3 2กับ3ดูดีนะ2กับ3ต่างกัน1หรือเปล่า ต่างกัน1เพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าใช้ได้ก็เขียนให้เต็มยศมัน 3x คู่กับ2ในวงเล็บเดียวกัน ส่วน x ไปคู่กับเลข1ในวงเล็บเดียวกัน แล้วเรามาคิด เราต้องการตัวกลางที่เป็นบวก เพราะนั้นคู่ที่คูณกันได้มากต้องได้บวก คู่ที่คูณกันได้มากคือคู่นี้ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล คู่ที่คูณกันได้มากคือไกลคูณไกลต้องได้บวกเพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะเป็นบวกและตรงนี้เป็น ลบ อันนี้ครูสอนในคลิปเก่าอยู่แล้วนะครับไปนั่งหาดูนะครับด้วยโครงสร้างนี้ แยกองค์ประกอบเสร็จสมบูรณ์ ถ้าตัวนี้เป็น0หรือถ้าตัวนี้เป็น0ถ้าตัวหน้าเป็น0ก็ 3x ลบ2เท่ากับ0ถ้าตัวหลังเป็น0ก็ x บวก1เท่ากับ0ถ้า x บวก1เท่ากับ0 x จะเท่ากับลบ1ถ้าตัวหน้าเป็น0 3x จะเท่ากับ2 x เดียวก็เศษ2ส่วน3คำตอบของข้อนี้ ก็คือ x เท่ากับเศษ2ส่วน3หรือลบ1ต่อครับ 1.5 แล้วต่อไป 1.6 1.6 25x กำลังสองบวก4เท่ากับ 20x ย้ายข้างทุกอย่างมาฝั่งซ้ายให้หมดก็จะกลายเป็น 25x กำลังสอง ลบ 20x บวก4เท่ากับ0จริงๆตัวนี้ถ้าเราแยกเป็น2วงเล็บด้วยตัวเองเลยเนี่ยก็น่าจะพอคิดได้แต่เสียเวลาเยอะหน่อยแต่เราเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่เหลือบไปเห็นบางอย่างคืออย่างนี้ ดูดีนะ ตัวเนี้ย มันเปลี่ยนได้กลายเป็น 5x ทั้งหมดกำลังสอง ตัวเนี้ย มันเปลี่ยนได้กลายเป็น2กำลังสอง ถ้าลองเอาเข้าสูตร กำลังสองสมบูรณ์ ยกทั้งหมดยกกำลังสองอะ ตรงกลางมันจะกลายเป็น2เท่าของตัวหน้า และของตัวหลัง2เท่าของตัวหน้า อ้าว2 5 10 10คูณ2เป็น20มันคือ 20x พอดี เห็นไหมมันคือ 20x พอดีแสดงว่า ใช่เลยมันคือ 20x พอดีมันตรงเลย เพราะนั้นมันตรงนี้เป็นตำแหน่งนี้เป็นลบเพราะนั้นตัวนี้เราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 5x กับ 2 ตรงกลางเป็นลบ ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0มันก็คือ 5x ลบ2 2วงเล็บอ่ะ 5x ลบ2กับ 5x ลบ2เท่ากับ0ก็คือเราคิดแค่ครั้งเดียวก็ได้เพราะนั้น x จึงเท่ากับไปทำเองนะ เศษ2ส่วน5ไม่ต้องตอบ2ตัวตอบครั้งเดียวพอ x จึงมีเท่ากับค่าเดียวคือเศษ2ส่วน5ต่อไปครับ 1.6 แล้วต่อไป 1.7 1.7 6m กำลังสอง บวก 13m ลบ5เท่ากับ0แยกด้วยตัวเองอย่างง่าย อย่างยากขึ้นมาหน่อย ครูก็ไม่รู้กันว่าคุณจะแยกออกป่ะนะ6 6มันมีให้เลือกหลายคู่ระหว่าง6คู่1หรือ2คู่3ครูแนะนำให้เอาเลขใกล้ๆกันไว้ก่อน เริ่มจากเลขใกล้ๆก่อนเพราะนั้นเริ่ม 2m คู่กับ 3m ส่วน5มีคู่เดียวแน่นอน ไม่5หน้า1หลังก็1หน้าและ5ข้างหลัง เรียบร้อยเสร็จ เราก็มาทำการทดลองคูณดู ถ้าเอาใกล้ๆไกลๆ2คูณ1ได้2 5 3 15 12กับ15มันต่างกัน13เนี่ยตรงนี้คือลบเนี่ยต้องให้เราท่องว่าต่างมันต่างกัน13หรือเปล่าอ้าวใช่ จบเลยเพราะฉะนั้นจึงแยกได้กลายเป็น 2m คู่กับ5วงเล็บหน้า แล้วก็ 3m คู่กับ1ในวงเล็บหลัง ใกล้ๆกับไกลๆผลผลิตต้องเป็นเลขบวก ต้องเป็นบวก 13เพราะฉะนั้นคู่ที่คูณกันได้มากต้องได้บวก คู่ที่คูณกันได้มากคือคู่นี้5กับ 3m ต้องได้บวกเพราะฉะนั้นใส่บวกที่นี่และลบที่นี่ เท่ากับ0เพราะนั้น m วงเล็บหน้า จะได้ m เท่ากับลบ5ส่วน2วงเล็บหลังจะได้ m เท่ากับเศษ1ส่วน3โอเคเคลียร์ไหม เดี๋ยวคุณทำให้ดูอีกข้อหนึ่งข้อ8ข้อ 1.8 นะครับแล้วเดี๋ยวข้ออื่นเดี๋ยวจะเฉลยขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ ต่อไป 1.8 1.8 10x กำลังสอง บวก 19x ลบ15เท่ากับ0ลองแยกด้วยตัวเองครูไม่รู้กันนี่อาจจะยากขึ้นมาหน่อยแต่ก็ใช้หลักการเดิมอ่ะ10มีให้เลือกระหว่าง10 1กับ2 5ครูทดลองใช้ 2x กับ 5x ดู ขณะเดียวกัน ที่เป็น15มีเลือกระหว่าง1 15หรือไม่ก็3 5 15ทีนี้การจะใส่เข้าไปตรงนี้เนี่ย ดูดีนะถ้าครูใส่3ที่นี่และ5ที่นี่ มันจะกลายเป็นตัวนี้ก็5ตัวนี้ก็5ไม่ค่อยสวยในการวาง เพราะนั้น ใช่ควรเอา5มาไว้ข้างหน้า สมมติถ้าครูเอา5มาไว้ข้างหน้า แล้ว3มาไว้ข้างหลังลองคูณคู่นี้กับคู่นี้ดู คู่ใกล้5 5 25คู่ไกล2 3 6 25กับ6มันต่างกัน19หรือเปล่าใช่พอดีเลยเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นสำเร็จจบที่ 2x คู่กับ5ในวงเล็บแรก แล้วก็ 5x คู่กับ3ในวงเล็บหลัง โดยผลลัพธ์ของเราต้องการตัวมากได้บวก คู่มากได้บวกคู่มากคือ5 25ได้บวกเพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นบวกที่นี่ และลบที่นี่ ดังนั้น x จึงมีคำตอบถ้า 2x บวก5วงเล็บหน้าเป็น0 x ควรจะเป็นเลขลบ5ส่วน2ถ้าวงเล็บหลังเป็น0 x ควรจะเป็นเศษ3ส่วน5แล้วก็ตอบ โอเคนะครับอันนี้คือ สมการกำลังสองนะครับของบทที่3ตอนที่1นะครับเดี๋ยวกูขอสต็อปตอนที่1ไว้ตรงนี้ถัดไปคือข้อ 1.9 เดี๋ยวกูจะเฉลยในตอนที่2ทำในตอนที่2ให้แล้วรูปแบบจะไม่ได้เป็นตัวนี้กูแต่กูจะเขียนอัดสดไว้ให้แล้วเดี๋ยวเอาอัปโหลดขึ้นไปให้ ดู นะครับ หมดตอนนี้มีอะไรจะถามไหมก่อนที่จะจบคลิปนี้ ไม่มีเพราะฉะนั้นโดยข้อสรุปของคลิปนี้คือกำลังจะบอกว่าอะไร บอกว่าจะแก้สมการกำลังสองได้เนี่ยหนึ่งคือต้องย้ายจริงๆแล้วหลักการคือทำให้ข้างขวาเป็นศูนย์นะ ทำให้ขวาเป็นอะไรครับ ให้ขวาเป็นศูนย์ สองก็คือแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบเนี่ยคำสั่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับเราเลยนะ กลายเป็นต้องค้นไปการใหญ่เลยแยกตัวประกอบ บทนี้ครูไม่ซีเรียสที่จะต้องรีบสอนหรอกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นครูสอนในหลักสูตรปกติครูสอนนักเรียนในห้องอ่ะ ครูจะเอาแยกตัวประกอบเป็นเรื่องใหญ่ๆก่อน แล้วสมการกำลังสองเนี่ยทีหลังแป๊บเดียวได้ พวกเราต้องเก่งเรื่องแยกตัวประกอบก่อนโอเคนะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าอีกทีหนึ่ง